ยังไม่ต้องเอาออกเยอะเท่าไหร่
เรียบร้อยค่ะผู้การ
ครับพี่น้อง อ้อยนะครับมันล้มเป็นเรื่องปกติเลยนะกติกานะครับพูดให้กำลังใจด้วยแล้วก็พูดเรื่องความจริงด้วย อ้อยล้มคนไม่ล้ม ไม่เหมือนมันล้มคนอาจจะน็อกเลยเพราะอะไรเพราะว่า หัวมันไม่ได้ละ
ใช่
พออ้อยล้มปุ๊บโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวมันล้มเดี๋ยวมันจะยืดหาแสงครับอ้อยมันก็คือหญ้าชนิดหนึ่งมันไม่ยืดหาแสงระหว่างที่มันยืดหาแสงนะครับเขาก็จะยืดนี่ด้วยนะผลผลิตเขาก็เพิ่มขึ้นด้วยแต่ดังนั้นอ่ะเราก็ยังไม่ต้องไปลอกกาบอะไรเยอะแยะก็แค่ลอกแค่เรื่องเหลืองเงี้ยอย่างเงี้ยโอเคลอกได้ใช่ไหม
ปล่อย
อย่างนี้ก็ปล่อยมันไปนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยการที่ว่าผมเนี่ยต้องหาไม้มาคุมมาค้ำเนี่ย แค่ต้องการให้มันสวยงามเวลาเราสอนเวลาเราให้ความรู้เราเข้าไปดูข้างในเนี่ย มันง่าย แต่อย่างนี้มันไม่ง่ายเนาะเอกเนาะ
ใช่เข้า
มันค่อนข้างจะยาก
ไม่ได้ละ
ดังนั้นก็เลยบางขั้นชอบมาม่าผมก็ไม่ใช่อะไรมากมายคือแค่ต้องการให้มันสวยงามนะครับแต่ถ้าว่าเราลอกกาบแล้วมันจะล้มก็ไม่เป็นไรเพราะยังไงเราตัดเข้าโรงงานอยู่แล้ว
ใช่
และทีนี้ถึงแม้เราไม่ตัดเข้าโรงงาน ถามว่าเราเอาไปปลูกได้ไหมได้นะได้ เราก็ไปปลูกได้
แต่ผู้การมันสังเกตว่ามันจะตั้งขึ้นนะฮะ
ใช่เดี๋ยวมันตั้งขึ้น เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาอีก
เห็นมันแบบ
จะยืด
ยืดขึ้นอีกใช่ใช่
ยืดขึ้นเองอีกอะค่ะ
เพราะว่ามันสะสมมาและช่วงนี้เราก็ไม่ทำอะไรละแค่มองเราก็ไม่ได้ฉีดยาหรือว่าให้ปุ๋ยให้อะไรก็จบละเพราะอะไรเขาสะสมมาทั้งปีแล้วนี่เขาสะสมมาทั้งปีแล้ว
ครับ
ดูความพร้อมไหมแตกเลยไหมนะ
ใช่ครับ
เห็นไหม
นะคะ
เห็นไหม เพราะว่าเขา
แตกนี่คือพร้อมที่จะไปปลูกต่อไปเหรอคะ
ใช่ใช่แล้วที่ขณะการที่เขาแต่งเนี่ยคือเขากำลังขึ้นนู่นเพราะว่า อาหาร เขาต้องการอาหารทางอากาศใช่ไหมแต่เงี้ยื
อ ม
แต่ไม่เป็นไรพอแค่นี้ก็พอละแค่นี้ก็เกินเป้าละ เกินเป้าอุจจาระแตกอุจจาระแตกแล้ว
<laughs>
โอเค
โหลำนี่นะ พี่น้องบอกนี่พอๆกับลำไผ่บ้านเลยอะค่ะพี่น้องคอมเมนต์นะคะ
ใช่ ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับเดี๋ยว วันนั้นก็จะมาเริ่มรื้อตออ้อยใหม่ไม่ใช่รื้อปุ๊บมานะก็ตัดแล้วก็เดี๋ยวบำรุงตอเขาเรียกบำรุงตอสองนะไม่ได้ปลูกใหม่แล้วเอาแค่นี้แหละ
ครับ ครับ
โอเคเนาะไม่เข้ามากันหรือยังกติกาเดิม กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะก็
ค่ะมาแล้วค่ะ ค่ะก็วันนี้ก็ฝากพี่น้องด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันความรู้ร่วมกันเกี่ยวกับการปลูกอ้อยค่ะวันนี้อ้อยของเราอายุได้9เดือนค่ะ
ครับ แบ่งปันความรู้พี่น้องอ้อยล้มคนไม่ล้ม 9 เดือนครับพี่น้อง
6วัน
6 วันครับ
9 เดือน
9เดือน6 วันนะคะ
เออ6 วัน
9 เดือน
ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วค่ะเกษตรเอกเกษตรเจน
9เดือนเดือนหน้าก็ 10 เดือน
10 เดือน
แล้วก็พฤศจิกาก็11 เดือน
ครับ
ธันวาก็12 เดือนพอดีเนาะ
ครับ
ก็ถ้าพี่น้องมีคำถามเกี่ยวกับการปลูกอ้อยสามารถสอบถามได้นะคะวันนี้เป็นเรื่องอ้อยค่ะ
ครับอ้อย
เนาะหลังจากที่เรา
หวานๆนะ
บุกมันมาโอ้โห ยาวเหมือนกันนะคะ
แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยไปมันต่อวันนี้อ้อยก่อนอันนี้อ้อยชาร์จแบตด้วย
<laughs> วันนี้สายหวานก่อนนะคะ
นะฮะต้องพัก1 วันรู้สึกว่าแบตอ่อนเหลือเกิน
ครับ
ทีนี้ วันนั้นเนาะเราก็ได้คุยว่าหมายกำหนดกันคือวันที่
9
9เว้ย9หรือ10
วันที่10 ธันวา
ที่ 10 ธันวา
10 ธันวาเราก็อย่าตัดกัน
ครับ
ทีนี้ เราก็เลื่อน อีกแล้วเพราะว่ามันเลย5 นาทีกติกาของผมคือเปลี่ยนแผนทุก5 นาที คนเราถ้าอยากจะสำเร็จก็ต้องเปลี่ยนแผนทุก5 นาทีนะก็เลื่อนมาเป็นวันที่5พฤศจิกา65ตัดเลย
ครับ ตัดครับ
ตัดแล้วก็มีพี่น้องบางท่านบางคนก็อยากจะ ประมาณเดือนประมาณ ตุลาเนี้ยบางพื้นที่สักวันที่15หรือบางที่นี่ก็25ตุลาเนี่ย ฝนไม่ตกละฝนไม่ตก5วันรถไถลงได้ละ
ครับ
แล้วก็เริ่มไถเตรียมดินที่จะปลูกก็ลองมาเอาพันธุ์ไปปลูกกันเนาะ
เตรียม ครับ
แล้วก็แบ่งพันธุ์ให้ไปอยู่แล้วเนาะพอดีเมื่อวานพี่ติ๊กมาพี่รักมาก็นั่งคุยกันโอเคไม่เป็นไรเอางั้นเอาวันที่5พฤศจิกา
ครับ
ก็มาช่วยตัดด้วยแล้วก็เอาพันธุ์ไปปลูกด้วยก็ลองไปดูเนาะลองไปดูก็
ใช่
เลื่อนมาเป็นวันที่5พฤศจิกา
5พฤศจิกา
ก็จะได้ประมาณ11เดือนกว่าเนาะ 11เดือนเอ้ย
ครับ
ตรงกับวันอะไรคะวันที่ 5
วันที่ 5 ยังไม่ถึง11เดือนดีเพราะมันต้องตรงกับวันที่ 9พฤศจิกา
ตรงกับวัน ที่9พฤษภา ครับ
มันถึงจะได้11เดือน
ครับ
อันนี้ก็คือ8เดือนแก่ๆ
ครับ
ตัดแล้วเอ้ย ไม่ใช่ดิ10เดือนแก่ๆเพราะว่าวันที่5พฤศจิกาเนี่ยมันยังไม่ได้
10 เดือนแก่ๆใช่
ได้11เดือนเต็ม
ค่ะ
ครับ
มันขาดอีกประมาณ4วัน
4 วัน
ก็เข้าสู่ที่ประมาณ10เดือนแก่มาก
ครับ
<laughs> นะถ้าเป็นมะม่วงนี่ก็คือหวานแล้วล่ะ
4 เดือน26 วัน
ใช่ใช่ใช่
ครับ
นะวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยวันนี้พี่น้องอ้อยก็น้อยอกน้องใจอีกแล้ว บ่นมาทางชมพู่มั่งทางโทรหาผู้การมั่งผู้การครับผมก็ทำอ้อยผมไม่ได้ทำมัน ผมก็เป็น FC สายตรงเหมือนกันเป็น FC ผู้การเหมือนกันอยู่มานานทำไมผู้การไม่ จัดของขวัญปีใหม่ ไอ ชุดอ้อยมั่ง
อ้อยครับ
ผมก็อยากจะร่วมสนุก
ครับ
เพราะว่าปีที่แล้วทีแล้วก็ไปนั่งลุ้น ไม่ทันปีนี้ก็เลยเอาโอเคไม่เป็นไรงั้นเราจัดไปตามคำขอคุณขอมาเราก็จัดไปให้ตามคำขอพี่น้อง นะครับก็เป็นชุดอ้อยมีอะไรบ้าง มาดู นู่นชุดอ้อยคุณไปมองหน้าผมทำไม <laughs> ชุดอ้อยคุณกินยาไหมยังน่ะกินมายัง
เมื่อวานตักฝนครับเมื่อวาน
อ๋อไม่มาตากฝนอ๋ออย่าบอกว่าตากฝนเลยมึนๆใช่ไหม
เมื่อวานไปตรวจมันนะคะฝนตก
ชุดอ้อยชุดอ้อย
เดี๋ยวก่อนนะครับ
ชุดอ้อย
น้อยนี่
อ้อย ชุดอ้อยมันมีอยู่2ชุด3ชุด อันนี้ชุดอันนี้ ไม่ต้องเอาแค่นี้
อันยังไม่ต้องนะครับ
แค่นี้
นี่ปิดของ
ชุดอ้อย ถ้าเป็นคัมภีร์ยุทธเนาะเราจะให้คัมภีร์ยุทธไปนะคัมภีร์เทวดาไปหนึ่งคัมภีร์นะถ้าเข้าถ้ำแล้วถือคัมภีร์นี้ออกมาเนี่ยโอ้โหสำเร็จยุทธเลย
โปรแกรมค่ะโปรแกรมฉีด
โปรแกรมฉีดนะ
<laughs> โปรแกรมการบำรุงอ้อย
เมื่อคืนดูหนังจีนมา
ดูหนังจีน
ค่ะ เมื่อคืนดูหนังจีนใช่ไหมคะ
นั่นหมายความว่าถ้าเป็นชุดอ้อยเนี่ยปกติอยู่ที่ชุดละ 2,700 บาท ไม่ต้องใช้ปุ๋ยสักเม็ดเนาะแต่ชุดเนี้ยเราจะการันตีประมาณ 25-30 ตันต่อไร่เนาะ
ครับ
25-30 ตันต่อไร่ใช้แค่นี้พอ แต่ทีเนี้ยถ้าเราจะเอาระดับ 40 ระดับ
ครับ
40 อัพ นั่นหมายความว่าหรือ 30 ตันต่อไร่ก็ได้ แต่ว่าต้องการความหวานเพิ่ม ก็ตัวนี้คือเป็นปุ๋ยหวาน ปุ๋ยเพิ่มขนาดน้ำหนัก ไม่ใช่แค่หวานอย่างเดียวหนึ่งมาได้ขนาดด้วย ได้น้ำหนักด้วย และหวานด้วย
ครับ
ก็ใส่เข้าไป จะใส่จะ คุณจะเอา 30 ตันต่อไร่ 40 ตันต่อไร่ หรือ 50 ตันต่อไร่เนี่ย คุณจะต้องใช้ช่วงประมาณอายุ 5 เดือนครึ่งไปแล้ว
ครับ
หรือ 6 เดือน นะ จะใช้แค่ 5 เดือนครึ่ง 6 เดือน 7 เดือน ไม่เกิน 8 เดือน ถ้า 8 เดือนหยุดใช้ละใช่ไหมตัวนี้ ไม่ใช้ละเพราะอะไรเพราะว่ามันจะสะสมไม่ทัน
ครับ
ฉีดไปมันเปลือง
อืมครับ
ครับ
ฉีดได้ไหมได้ แต่หวานปีหน้า
ครับ
ครับเปลือง
<laughs> มันเปลืองมันเสียเวลาดังนั้นเหมาะสุดก็คือประมาณ 5 เดือนครึ่ง นะ หรือ 6 เดือนกำลังดี 6 เดือน 7 เดือนไม่เกิน
ครับ
8 พอถึง 8 ปุ๊บหยุดก่อน8ไอ้ 9 นี่แสดงว่าแป
ไม่ได้ละครับ
ระฆังดังเป้งเป้งเป้งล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 ะดังนั้นใช้ ต้องรู้จักใช้ ต่อให้เรามีของดีมีคุณภาพขนาดไหนแต่เราไม่รู้จักวิธีใช้
ครับ
อันตรายครับพี่น้องนะไปใช้แต่โอ้โหสะสมหวานตั้งแต่แรกเริ่มไม่ได้ครับพี่น้องมันต้องแตกกอนอ
ครับ
ดังนั้นถ้าอ้อยไม่ถึง 5 เดือนครึ่งหรือ 6 เดือนห้ามใช้นะ ไม่ดีนะโอเค แต่ถ้าเป็นพวกอ้อยคั้นน้ำไม่เป็นไร จาก 20 เป็นจาก 40 เหลือ 20
ใช่
ลดลงมาครึ่งโดส
ครึ่งหนึ่ง
เหลือแค่20 ซีซีถ้าเป็นอ้อยคั้นน้ำเพราะอ้อยคั้นน้ำตัดตลอดต้องการหวานด้วยเพราะว่าอ้อยคั้นน้ำระบบเรา 6 เดือนก็ต้องก็ตัดละ
ต้องตัดแล้วครับ
ตัดตลอดจากนั้นตัดตลอดเลย ตัดตลอดเลยตอนนั้นก็ใส่แค่ครึ่งเดียวก็คือ 20 พอ
20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร
ใช่
ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ
ถ้าเป็นอ้อยโรงงาน 40 นะพี่น้องอ้อยโรงงาน 40เราก็เพิ่มตัวนี้เข้าไปเนาะเพิ่มตัวนี้ไปนั้น700เนาะแล้วทีนี้ ชุดนี้เป็นชุดปรับปรุงดินนะเป็นชุดปรับปรุงดินด้วยเป็นชุดย่อยสลายใบอ้อยด้วยเราก็มีชุดนี้ให้ไปด้วยนะชุดนี้ให้ไปด้วยแต่ชุดนี้ไม่ขวดนะ
ครับ
ชุดนี้มันต้องมี2ขวดอย่างนี้นะชุดปรับปรุงดินนะมีคาสวะพัดแล้วก็มีคาสวะควิกนี่คือเป็นธาตุอาหาร
ครับ
เติมเข้าไปอันนี้คือย่อยสลายแต่ถ้าเราย่อยสลายแล้ว
ครับ
<coughs> อ้อยมันไม่กินตัวเองพืชมันไม่กินตัวเองดังนั้นเราจะต้องใส่ธาตุอาหาร
ครับ
ลงไปด้วยนะเป็นธาตุอาหารลงไปด้วย เป็นการหลอกพืชว่าอันนี้ไม่ใช่ใบอ้อยนะอันนี้ใบไผ่นะนี่ใบมันนะ
ครับ
อันนี้ใบหญ้านะโอ้โหนี่ใบมะพร้าวใบกล้วยโอ้โหอร่อยมันก็อยากกิน นี่เวลาเราสางไปพอจุลินทรีย์มันมากพอปุ๊บมันก็ยุบไปเรื่อยยุบเลยสักพักก็เหลือแต่ดิน
ครับ
ครับ
แต่ถ้าใส่ ไม่ใส่สมชุดนี้ได้ไหมได้ สางยังไงปีหน้าอยู่อย่างนั้น ยิ่งสางยิ่งโตยิ่งเยอะ
ครับ
เพราะว่ามันไม่ย่อย พอมันไม่ย่อยปุ๊บมันก็อยากกลายเป็นที่อยู่ของหนู เป็นรังรัก <laughs> รังรักหนูน้อย <laughs> รังรักหนูน้อย มันก็จะพอรังรักหนูน้อย ก็จะมีพยานรักก็คือจะมีลูกหนู
ครับ
ลูกหนู2 เดือนคลอดที2 เดือนคลอดที ดกไหม
ดก
2 เดือนคลอดที2 เดือนคลอดที
ดก
6 เดือนเป็นไงครับ
โอ้โห
โอ้โห อาหาร
หมู่บ้านอะไรครับ
เป็นหมู่บ้านหนู
ครับผม
เป็นชุมชนแออัดเลย
ครับ
นี่ปัญหามันก็จะเกิด ดังนั้นถ้าอย่างนี้หนูมันจะมาอยู่ได้ไหมได้ แต่สักพักปุ๊บมันเป็นดิน
ได้ ครับ
ใช่ครับ
นั่นคือเฮ้ยไม่ปลอดภัย ไม่ปลอดภัยดังนั้นหนูก็ไม่อยู่นี่ เราก็เลยจัดชุดนี้ให้นะ ชุดนี้นะครับ จากมูลค่าของนะฮะเป็นมูลค่าอยู่ที่5,430 บาท ให้เสื้ออารมณ์ดี1ตัว
ชึบ
ครับ
ให้เสื้ออารมณ์ดี1ตัว มูลค่า 5,430 บาทเนาะชุดปีใหม่ใช่ไหม
30 บาท
ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวก่อนนี่ เราจัดชุดปีใหม่ให้ชุดละ 5,000 บาท
ครับ
ชุดเนี้ยราคา
400
5,430 เนี่ย
ครับ
ครับ
5,430 บาทเนี่ย เราไม่ขาย นะ
ครับ
เพราะว่าเราถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่เป็นชุดปีใหม่
ใช่
เราอย่าไปจับฉลากกัน เราจะให้เลยนะครับ ชุดละ 5,000 บาทนะชุดละ 5,000 บาท เรามีให้ทั้งหมดอยู่100 ชุดพอ เอาแค่100 ชุด
ครับ
100 ชุดพอ เยอะไม่ได้เพราะรู้สึกว่าการตลาดจะมองหน้า จะมองหน้า <laughs> ทำอะไรปรึกษาการตลาดด้วย
ใช่
ก็เราจะทำให้อยู่แค่100 ชุด
100 ชุด
พี่น้องก็สั่งมาเลยนะครับ เราจะส่งให้ฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพราะว่า ไม่ใช่ ค่าของ 5,000 ค่าขนส่ง300 เป็นไง
ครับ
3,500 เอ้ย5,300 5,300 เหมือนเดิม
มันก็ กลายเป็น 5,300 แต่พี่น้องไม่ต้องกลัวครับ ค่าขนส่งเราออกให้ ไม่ได้ส่งฟรีนะ
ครับ
พี่น้องนี่คือฟรีแต่ผมไม่เสียตังค์
ใช่
<laughs> นะฮะไม่ฟรีค่าขนส่งไม่ฟรี บางคนบางท่านเข้าใจผิด ฟรีฟรีฟรีไปถึงปุ๊บไม่ได้เตรียมตังค์ไปผู้การโกหกป้านะ
ใช่ ครับ
มันเขาเก็บตังค์ป้าด้วยโอ้โห300ดังนั้น จ่ายมา500จ่ายมา5,000ได้ชุดนี้ไป
ครับ
แล้วก็วันที่1วันเกิดผม
ก็จับ
เราก็จะเอาชื่อของท่านน่ะ ชื่อเกษตรเจนเกษตรเอกคนละ2
ครับ
ครับ
ชุดเราก็จะเอาไปจับรางวัล
สุ่มจับรางวัล
ว่าได้พระรางวัลอะไรบ้าง
อันนี้เราก็ไปรวมกับชุดมันเลย
ชุดมันเลย รวมกันเลย
จับพร้อม